ถึงไปห้า
เอาบอกว่า <laughs> ก็ตอนที่เปิดมาแบบเห็นแบบอะไรวะ หมันเขี้ยว มันสแกนได้ไม่ใช่เหรอ สแกน คิว อาร์ code ได้ไม่ใช่เหรอ
เออแม่ อืมมีตัวเดียว
เมนแรกคุณเมโกะขออนุญาตแคปหน้าจอเมนแรกก่อนค่ะเดี๋ยวส่ง
เอาจด จดจดลอตเตอรี่ก่อน
เดี๋ยวส่งของไปให้เมนแรกคุณเมโกะ จะเก็บไลฟ์นี้ไว้ จะไม่ลบไลฟ์นี้ จะเก็บไลฟ์นี้เอาไว้จะไม่ลบออกจะขอพูดเลยคนดูกี่คนก็ไม่สนไม่ซี จะขอพูดเลยนะคะ แอดมินแจ้งลงกลุ่มทุกวันเรื่องปรับ กลุ่ม วี ไอ พี มี หนึ่งเอาเลขลงฮานอยลาวหุ้นรัฐบาลไทยหนึ่งชุดแค่ชุดเดียวเลขธูปปู่คือหนึ่งจะลงรัฐบาลไทยแค่ชุดเดียวอาจจะลงเลขธูปปู่หรืออาจจะลงเลขชุดที่หนึ่งทำ สองอันนี้สลับกันลงแต่จะลงแค่ชุดเดียวในกลุ่ม อีกชุดหนึ่งจะทำการจัดส่งให้ลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าซึ่งแจ้งแบบนี้ไลฟ์ทุกไลฟ์พูดทุกไลฟ์สดตั้งแต่วันที่ห้าใครที่ขอความกรุณานะใครที่ ซี เอฟ สินค้าไปแล้วได้เลขธูปในกล่อง confirm ขึ้นมาให้หนึ่งที ใครที่ ซี เอฟ สินค้าไปแล้วได้เลขธูปในกล่องคอมเมนต์ confirm ขึ้นมาให้หนึ่งทีนะคะจะไม่จะไม่ลบไลฟ์นี้จะพูดเรื่องนี้ รอบรอบเดียวเพราะพอ ให้ ก็ด่า ไม่ให้ก็ด่า ทำยังไงก็โดนด่าอยู่ดีเพราะว่าตรงนี้คืออีน้ำหนึ่งถูกไหมเมื่อตรงนี้มันคืออีน้ำหนึ่งแล้วยังไงอีน้ำหนึ่งก็จะต้องโดนด่า อยู่ดีไม่ว่าอีน้ำหนึ่งจะทำอะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเลยจะขออนุญาตแจ้งให้ทราบว่า เรา ส่งเลขธูปปู่ใส่ไปในกล่องเพราะเราแจ้งแล้วว่าเราจะลงเลขรัฐบาลไทยแค่ชุดเดียว แล้วเราจะส่งเลขธูปปู่ไปในกล่อง มันอาจจะอั้นแต่คนหาซื้อลอตเตอรี่หาซื้อได้ก่อนมันมี จึงแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ คิดเองตัดสินใจเองแล้วหนึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าในกลุ่มไม่ได้ลงเลยก็ลงแต่ก็ไม่ได้ทราบว่างวดนี้มันจะเข้าเลขธูปปู่ไม่ได้ทราบใครที่ได้เลขธูปปู่ในกล่องรบกวนคอมเมนต์ confirm ให้หนึ่งที ใครที่ ซี เอฟ สินค้าแล้วได้เลขธูปปู่ในกล่องคอมเมนต์ confirm ให้หนึ่งทีนะคะว่าหนึ่งให้เลขธูปปู่เลขนี้จริงๆ คือ เรา ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร และ งวดหน้า นะคะ ในกลุ่มไม่ได้ลงค่ะ ย้ำนะ เลขธูปในกลุ่มฟังให้ดีนะคะงวดที่ผ่านมาลงเลขชุดเต็มใบเต็ม ของไรอยู่ไหนกล่องของไรอยู่ไหน เอาให้หน่อยด่วนด่วน งวดที่ผ่านมาหนึ่งลงเลขชุดเต็มคือศูนย์ ห้า สามฟันห้า ไปในกลุ่มเพราะฉะนั้นเลขธูปปู่หนึ่งจึงใส่ไปในกล่องให้ลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้ามาใครไม่พอใจกดออกจากกลุ่มได้เลยกดเลิกติดตามเพจกดเลิกถูกใจเพจได้เลยไม่ว่าขอบคุณพี่พงเนตรมากๆเลยนะคะพี่พงเนตรเนี่ยอยู่กับหนึ่งมาเข้าสองปีเข้าสองปีแล้วนะพี่พงเนตรนะสองสามปีแล้วสวัสดีพี่นารีพันธ์นะคะอันนี้ก็ลูกค้าเก่าตั้งแต่ รุ่นเดอะมากแล้วนะคะคือ คนถามว่างั้นก็จะต้องสั่งจะต้องสั่งของตลอดเหรอถึงจะได้เลข ก็ใช่ค่ะแต่ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนที่สั่งแล้วเขาไปถ่ายลงอยู่แล้วแต่หนึ่งแก้ปัญหาก็คืองวดเนี้ยคนถูกเยอะมากเพราะกลุ่ม วี ไอ พี ที่หนึ่งดึงใหม่ กลุ่ม วี ไอ พี ของคนที่ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ธัญญา เพราะคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ที่เขาได้เลขธูปปู่ไปก่อนเขาก็หาซื้อได้และคนก็ถูกลอตเตอรี่เยอะมากและคนก็ได้ห้าเจ็ดเยอะมาก เพราะฉะนั้น เราเราก็เลยคิดว่าเออ คนได้เยอะก็คือก็คือเยอะคือถ้าอย่างอย่างคุณฟองเบียร์เนี่ยไม่สะดวก ซี เอฟ ก็ไม่ต้อง F ไม่ต้องเอาไม่ต้องซื้อคุณคุณฟองเบียร์ก็รอเลขในกลุ่มก็แค่นั้นก็คือจบก็คือไม่ต้อง ก็คือไม่ต้องมาซื้อของทุกงวดงวดเอ้ยไม่ต้องมาซื้อของทุกงวดไม่ต้องมาซื้อของทุกเดือนเดือนละสองรอบไม่ต้องซื้อ คุณคุณฟองเบียร์ก็ไม่ต้องซื้อเลยคุณฟองเบียร์ก็แค่รอในกลุ่ม ตามเลขที่มันลงไปเพราะหนึ่งก็ไม่รู้อยู่แล้วค่ะว่าเลขในกล่องที่ใส่ไปมันจะออกหรือเปล่าหนึ่งก็ไม่รู้อยู่แล้วค่ะว่าเลขที่มันจะออกมันจะเป็นเลขในกลุ่มหรือเปล่าหรือมันจะเลขในกล่องหนึ่งก็ไม่ทราบอยู่แล้วนะคะแต่หนึ่งเนี่ย ใส่ไปแล้วหนึ่งมองว่าคนที่เขาซื้อได้อะ หนึ่งไม่ได้ขายของราคาเท่าเดิมแล้วนะคะ ของที่เคยขายราคาสามเก้าเก้าลดลงมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกชิ้น หนึ่งก็เลยเลือกวิธีนี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่โอเคไม่พอใจ กดเลิกติดตามเพจกดเลิกถูกใจเพจตามเลขคนอื่นหรือไม่ต้อง ซี เอฟ สินค้าหรือกดออกจากกลุ่มตามแต่ท่านจะสะดวก ได้เลยเพราะหนึ่งแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ และคนในกลุ่มใหม่ที่ได้ห้าเจ็ดเยอะมาก แค่นี้หนึ่งโอเคแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วพอหนึ่งลงอะไรไปก็บอกว่าซื้อไม่ได้ แล้วเลขธูปปู่อ่ะหนึ่งถ้าหนึ่งจะลงในกลุ่มหนึ่งก็ต้องลงเฉียดเวลาหวยออก ซึ่งเฉียดก่อนวันหวยออกหนึ่งวันซึ่ง ก็ด่าอยู่ดีคือเอาตรงๆนะ ได้ค่ะเลขธูปปู่แปดห้าเจ็ด confirm ทักหาเราเดี๋ยวเอาฟาดหน้าขอบคุณมากค่ะแม่หมวยได้จากเพื่อนที่สั่งธูปได้ขอบคุณแม่หมวยค่ะเลขธูปปู่ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ ไม่ถูกใจใครกราบขออภัย ไม่ถูกใจใครกราบขออภัยแต่ยินดีที่จะใช้วิธีนี้ต่อไปหาก ไม่ประสงค์อยู่ในกลุ่มสามารถกดออกได้ หรือพิมพ์ด่าอะไรในกลุ่มก็ได้เดี๋ยวถ้าแอดมินเข้าไปเจอแอดมินก็จะลบออกอยู่แล้ว เราไม่รู้อยู่แล้วค่ะ ว่าเลขจะออกอะไรเราไม่รู้อยู่แล้วว่าเลขในกลุ่มจะออกหรือเลขในกล่องจะออกหนึ่งไม่ได้ตรัสรู้อยู่แล้วค่ะงวดหน้าจะเป็นเลขในกลุ่มออกเลขในกล่องไม่ออกก็ได้หนึ่งไม่รู้อยู่แล้วค่ะแต่ตัวหนึ่งเองอะ แต่ตัวแต่หนึ่งไม่ได้ว่าหนึ่งไม่ได้หมายความว่าหนึ่งจะทิ้งคนที่อยู่ในกลุ่มนะแต่เมื่อหนึ่งลงไปแล้วคุณก็บอกว่าลงมาก็ซื้อไม่ได้ให้มาก็ซื้อไม่ได้ อย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือกูก็โดนด่าอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นนะกูขอโดนด่าด้วยวิธีนี้ดีกว่ากูยอมโดนด่าเหมือนเดิมอยากด่าอะไรด่าได้เลยอะอยากด่าอะไรด่านะด่าได้เลยโอเครับทราบเข้าใจด่ามาเสร็จแล้วอีฉันเนี่ยก็จะรับคำด่าของทุกคนที่ด่ามาขอบคุณมากๆแล้วเราก็ จะยังทำแบบนี้เหมือนเดิมอ่ะงวดหน้าใครอยากได้ก็เหมือนเดิม ซี เอฟ สินค้าส่งให้ หนึ่งไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรในกลุ่มหรือ ในกล่องไม่ทราบถ้าไม่อยากตามกดเลิกติดตามได้กดเลิกติดตามได้ไม่อยากไม่อยากอยู่ในกลุ่มกดออกได้ ไม่อยาก ตามเลขแล้วสามารถตามคนอื่นได้หนึ่งเคารพการตัดสินใจของคุณเพราะคุณเป็นเจ้าของชีวิตไม่ใช่หนึ่งอยู่แล้วนะคะแต่การที่จะมาบอกว่าเลิกให้เถอะอีดอก หนึ่งเป็นหนึ่งให้หวยเพราะหนึ่งเป็นคนชอบเล่นหวย ให้หวยเพราะเป็นคนชอบเล่นหวยนะไม่ได้ให้หวยเพราะเป็นร่างทรงสตินะตั้งสติไม่ได้ให้หวยเพราะฉันเป็นร่างทรงไม่ได้ให้ให้หวยเพราะฉันเป็น เจ้าแม่ที่ฉันนั่งทางในแล้วเห็นเลขว่ามันจะออกอะไรไม่ใช่ ให้หวยเพราะกูเป็นคนชอบเล่นหวยอะเอาลอตเตอรี่มาโชว์หน่อยว่าชอบเล่นขนาดไหน มีอีกเยอะนะคะยังไม่ได้ตรวจกำลังตรวจอยู่ แล้ว พอลงเลขในกลุ่มไป คนในกลุ่มก็ด่า ซื้อไม่ได้ให้ทำไมอ่ะลงทำไมเนี่ยอีดอกตรงกับกูอีกแล้วอีเหี้ยอีหนึ่งอีเวนตรงกับกูอีกแล้วกูให้ให้ลงมาทำไมไม่รู้ กูก็โดนด่าอยู่ดีถูกปะ พอส่งเลขไปที่บ้าน ก็บอกว่า กูไม่เห็นได้เลย กูจะต้องทำยังไงอะมึง มึงใช่กูทำยังไง กูก็เลือกแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ หากมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกใจใคร กราบขออภัยเลยค่ะ ยินดีให้เลิกติดตาม ยินดีให้เลิกซื้อของยินดีให้ออกจากกลุ่ม วี ไอ พี ยินดีค่ะ ย้ำอีกรอบให้หวยเพราะเป็นคนชอบเล่นหวยปีที่แล้วเล่นไม่ได้ปีนี้เล่นได้ จัดหนักมาสามงวดแล้วค่ะ เล่นมาสามงวดแล้วเป็นคนชอบเล่นหวย ชอบมากๆชอบวิ่ง ชอบลูด ชอบซื้อหวยชอบซื้อลอตเตอรี่ซื้อเป็นชีวิตจิตใจ เป็นคนชอบเล่นให้หวยเพราะเป็นคนชอบเล่นหวยไม่ได้ให้หวยเพราะเป็นร่างทรง ไม่ได้หมายความว่ากูจะต้องนั่งถือศีลกินเจ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คุณพินพิพัฒน์ก็ไม่ต้อง ซี เอฟ สิคะ คือคือคือคุณพิมพิพัฒน์ก็ไม่ต้อง ซี เอฟ ก็รอในกลุ่มไปเพราะเราก็ไม่ได้รู้อยู่แล้วค่ะว่าเลขมันจะออกเลขในกลุ่มหรือมันจะออกเลขในกล่อง ถ้ากูรู้ว่าเลขอะไรจะออกก่อนกูก็เอาเลขนั้นมาให้แล้ว แต่กูไม่รู้ไง คือใครที่ไม่สะดวกใจซื้อไม่สะดวกใจ ซี เอฟ สินค้าเพื่อจะได้เลขก็ไม่ต้อง ซี เอฟ แค่นั้นเลยง่ายมากขอบคุณคุณลูกแก้วนะคะขอบคุณคุณลูกแก้วสำหรับกำลังใจมากๆขออนุญาตแคปไว้นะ พูดง่ายๆย่อง่ายๆไม่นั่งเถียงไม่นั่งตอบหลายคำนะคะเพราะมันเสียเวลาเนาะ หนึ่ง ไม่สะดวก F เพื่อที่จะได้เลขอีกชุดหนึ่งไม่ต้อง F รอในกลุ่มเพราะไม่รู้อยู่แล้วว่ามันจะออกเลขในกลุ่มหรือจะออกเลขในกล่องที่ส่งไปให้ที่บ้าน สอง ไม่พอใจไม่ชอบกดเลิกติดตามกด เลิกถูกใจกดออกจากกลุ่มกด บล็อกไปเลยบล็อกไม่ได้ทักหาแอดมินเดี๋ยวแอดมินบล็อกให้ สาม ไม่ชอบไม่ต้องตามแค่นั้นเองหนึ่งก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรแต่ณวันนี้เราเราให้หนึ่งให้หวยเนี่ย เพราะหนึ่งเป็นคนชอบเล่นหวยหนึ่งไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรหนึ่งไม่ได้มีหนึ่งไม่ได้มีมีส่วนได้ส่วนเสียกับกองสลากหนึ่งไม่ได้มีญาณหรือสัมผัสพิเศษหนึ่งไม่ได้นั่งสมาธิ ทุกวันหนึ่งไม่ได้เป็นคนถือศีลกินเจหนึ่งไม่ได้เป็นร่างทรงที่มี พลังงานบางอย่างมาแฝงในร่างกายแล้วมารู้ได้ว่าเลขจอกอะไรไม่ค่ะเพราะว่าถ้ารู้ว่าเลขจอกอะไรกูซื้อรางวัลที่หนึ่งแล้วกูไม่ซื้อลอตเตอรี่เป็นพันใบ นะคะ สี่ หนึ่งเลือกที่จะใช้วิธีนี้ใครไม่ชอบ ไม่ต้องตามใครไม่เห็นด้วยหนึ่งเคารพการตัดสินใจ แต่หนึ่งยืนยันและหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งและหนึ่งจะไม่ลบไลฟ์สดนี้คือหนึ่ง หนึ่งยืนยันที่จะลงเลขในกลุ่มเพียงแค่หนึ่งชุด อีกหนึ่งชุดจะส่งให้ลูกค้าที่สะดวก ซี เอฟ สินค้าหากใครไม่สะดวกดูในกลุ่มเผื่อมีเพื่อนถ่ายลงกลุ่ม สาม หนึ่งหนึ่งคิดว่าสิ่งที่หนึ่งทำงวดนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า คนได้เยอะจากการที่หนึ่งทำวิธีนี้ และคนที่ ซี เอฟ ของมาเมื่อวาน วันพรุ่งนี้คุณจะได้แนวทางรัฐบาลไทยในงวดต่อไป ขอโทษและขออภัยเพราะหนึ่งจะต้องนั่งขอโทษแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนหนึ่งไม่ทราบแต่หนึ่งรู้ว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าชื่อว่าอีน้ำหนึ่งจะทำอะไร ก็โดนด่าอยู่ดี โดนด่าอยู่ดี ลงกลุ่มก็โดนด่าไม่ลงกลุ่มก็โดนด่าทำยังไงก็โดนด่าขอย้ำนะตรงนี้ในไลฟ์สดนี้บางคนบอกว่าเห็นหนึ่งแต่งตัวโป๊ บางคนบอกว่าเห็นหนึ่งแต่งตัวโป๊ ไปเที่ยวทะเล ทะเลเนาะทะเลที่พัทยา เวลาเราจะเล่นน้ำทะเลหรือลงสระว่ายน้ำต้องใส่บิกินี่ค่ะ ไม่มีใครเขาใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวหรือว่าไอ้ไม่มีใครใส่กางเกงวอร์มเสื้อกันหนาวไปโดดลงน้ำโอเคเนาะ ซึ่ง การที่หนึ่งเป็นแบบนี้หนึ่งไม่เคยพูดเลยสักไลฟ์สดถ้าใครมีไลฟ์สดไหนเอามาทีนะหนึ่งจะให้หนึ่งแสนบาท หนึ่งไม่เคยพูดสักไลฟ์เลยว่าหนึ่งเป็นคนเรียบร้อยว่าหนึ่งเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนถือศีลเป็นคนดีไม่เคยเลยหนึ่งเป็นคนเหี้ยค่ะ แต่การที่หนึ่งมาเป็นคนให้หวยหนึ่งมาให้หวยเพราะหนึ่งเป็นคนชอบเล่นหวยค่ะหนึ่งไม่ได้ให้หวยเพราะหนึ่งเป็นคนที่ถือศีลและมีสัมผัสพิเศษไม่ใช่ค่ะหนึ่งศรัทธาในพญานาคใครก็ศรัทธาได้ค่ะคนจะเหี้ยจะดีจะจนจะเลวจะรวยแค่ไหนก็ศรัทธาได้ค่ะไม่ได้เกี่ยวค่ะว่าคนศรัทธาพญานาคจะต้องเป็นคนดีการที่หนึ่งมีปู่คุ้มครองหนึ่งแต่งตัวแรดหนึ่งแต่งตัวโป๊ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งเป็นคนเหี้ยนะคะ แล้วหนึ่งแต่งตัวแรดแต่งตัวโป๊ไม่ได้หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกลียดค่ะ เพราะฉะนั้นคิดใหม่ เป็นคนแต่งตัวแบบนี้ นะคะ เสื้อก็จะเปิดหลังแบบนี้ มองข้างหน้าเหมือนจะเรียบร้อยแต่ก็ต้องโชว์หน่อยมันเป็นเรื่องปกติชีวิตเป็นคนแต่งแบบนี้อยู่แล้วแต่งบ่อยแต่ไม่ได้อัพลงเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้กูท้องกูท้องอยู่ไงท้องแล้วจะใส่กางเกงยีนขาสั้นมันก็ติดท้องไงมันก็ใส่ไม่ได้ เนาะแล้วตอนนี้ไม่ได้มีลูกไม่ได้ท้อง ก็แต่งได้ก็แต่งแบบนี้นี่คือเป็นตัวเรานี่คือตัวอีฉันเอาเวลาคาดหวังในตัวอีฉันในตัวกูเนี่ยกูเนี่ยอีน้ำหนึ่งเนี่ยเอาเวลาเอาเวลาไปคาดหวังในตัวเขาดีกว่าอย่ามาคาดหวังในตัวกูกูเป็นแบบนี้อย่าพูดว่ากูดังแล้วเป็นแบบนี้เพราะคนกูขายบาร์ปีกนกกูเปิดนมให้ลูกค้าดูกูก็เป็นแบบนี้อันนี้เรื่องจริง แม่แจกเงินคนด่าสิมันจะได้ไม่ด่าอันนี้เรื่องจริงค่ะเป็นเรื่องปกติแต่เรื่องการแจกเงิน ขอพูดนะ ไม่ ต้องใช้คำว่าการแจกเงินเนี่ยไม่ดูถูกและไม่เหยียดใครหนึ่งพูดทุกไลฟ์สดเกลียดกูได้ไม่ชอบกูได้แต่ถ้าวันนี้ลำบากอะพิมพ์เลขบัญชีมากูช่วยเหลือได้ช่วยให้ได้ให้ไลฟ์ไหนที่แจกแจกเพราะไม่ได้โฟกัสว่าการที่เราแจกเงินแจกของแจกทองแจกอะไรไปแล้วจะให้เขากลับมารักเรา หนึ่งเป็นคนธรรมดาเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งหนึ่งไม่ใช่ผู้วิเศษหนึ่งไม่ใช่คนที่ถือศีลต้องเข้าใจแบบนี้เนาะไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องมาบอกว่าอุ้ยเนี่ยเหรอคนที่มีปู่คุ้มครองสภาพแบบนี้ พอให้เลขหลุด ก็ด่าว่าอ๋อผิดศีลไงแย่งผัวเขาไงนั่นนู่นนี่ไงมึงก็เลยเป็นแบบนี้ แต่พอเลขเลขเข้าเนี่ยมันรู้กันกับกองสลากล็อกเลขคือมันไม่มีอะไรดีอยู่แล้วขอบคุณพี่ขอบคุณมาดามโฟกมากเลยค่ะขอบคุณนะคะมันไม่มีอะไรพอดีอยู่แล้วคือคนที่ชื่อว่าอีน้ำหนึ่งเนี่ยยังไงทำอะไรก็โดนด่าเพราะฉะนั้นน่ะตัดสินใจที่จะทำแบบนี้ใครชอบใครโอเค กราบขอบพระคุณในการสนับสนุนใครไม่พอใจไม่ชอบกดติดตามและไปตามท่านอื่นได้เลยเพราะหนึ่งกล้าพูดว่าอาจารย์ให้หวยในประเทศไทยที่แม่นกว่าหนึ่งมีเยอะ แต่หนึ่งขอใช้คำว่าไม่ขอหนึ่ง หนึ่งไม่ขอใช้คำไม่เห็นโพตรงไหน <laughs> ขอบคุณครับหนึ่งไม่ขอใช้คำว่าหนึ่งเป็น เจ้าแม่หรือหนึ่งไม่ขอใช้คำว่าหนึ่งเป็นอาจารย์การที่หนึ่งจะเป็นอาจารย์หนึ่งไม่ได้เรียนจบครุศาสตร์เนาะอันดับแรกเลยอาจารย์เนี่ยในสายตาหนึ่งหนึ่งจะเป็นอาจารย์ไม่ได้เพราะหนึ่งไม่ได้เรียนจบครุศาสตร์ไม่ได้เป็นครูนะคะเพราะหนึ่งเรียนจบแค่มสามนะคะสอง การที่หนึ่งจะเป็นอาจารย์ที่แบบว่าให้คนนับถือเนี่ย ตัวหนึ่งเองจะต้องอยู่ในในสภาพที่มันไม่ใช่อย่างนี้นะคะหนึ่งจะต้องอยู่ในจุดที่อาจจะต้องนุ่งขาวห่มขาวอาจจะต้องถือศีลอาจจะต้องแบบถือศีลร้อยแปดข้อไปเลยต้องขนาดนั้นแต่ณปัจจุบันอันนี้หนึ่งกล้าพูดเลยนะคะเพราะหนึ่งเป็นคนแบบนี้เหล้าก็กิน เที่ยวก็เที่ยว แต่งตัวก็แรด พูดจาหยาบคาย เพราะฉะนั้นน่ะหนึ่งไม่เคยพูดไม่เคยบอกให้ใครมานับถือหรือศรัทธาในตัวหนึ่ง โอเคไหมพูดตลอดใครมีไลฟ์ไหนที่หนึ่งบอกว่าให้คนมาศรัทธาในตัวกูมาเชื่อถือในตัวกูกูมีองค์นะองค์อยู่บนหัวกูไม่มี ไม่เคยทรง ไม่เคยโดนปู่เข้าศรัทธาในพญานาคแต่ไม่ใช่ร่างทรง ไม่ใช่ให้หวยเพราะเป็นร่างทรงให้หวยเพราะชอบเล่นหวยชอบมากชอบที่สุดเรื่องการเล่นหวย ไม่ได้ชอบไม่ได้ไม่ได้ให้หวยเพราะกูเป็นร่าง ถ้ากูรู้อนาคตข้างหน้าในชีวิตของกูกูจะดูก่อนเลยกูโดนตำรวจจับตอนไหนงั้นรอบที่แล้วนะกูหายตัวหนีไปแล้วกูไม่โดนจับหรอก นี่กูยังไม่รู้เลยลูกน้องขับรถไปยังชนกับเขาเลยถ้ารู้อนาคตล่วงหน้ากูดูครอบครัวกูก่อนแม่กูจะไปเจออะไรวันนี้ป้ากูจะไปเจออะไรวันนี้พี่กูจะไปเจออะไรวันนี้ เพราะฉะนั้นน่ะเอาตามหลักความเป็นจริงหมอดูคนไหนแม่นหมอดูคนไหนเก่งคนไหนเก่งจริงรู้จริง มันต้องรู้ว่าอีดอกอย่าบอกเลยสามตัวถ้ากูรู้จริงอะนะถ้ากูว่ากูโหอีหนึ่งเนี่ยแม่นที่สุดในประเทศไทยถ้ากูรู้จริงๆอะกูบอกหกตัว หาลอตเตอรี่กันไปเลย เนี่ยกูคนให้หวยมึงดู มึงจะบอกว่ากูรู้เลขล่วงหน้ากูจะซื้อทำไมลอตเตอรี่เป็นพันใบ กูจะซื้อทำไม หมดเป็นแสน ฮัลโหลห้าใบหกร้อยห้าสิบ ห้าใบแปดร้อยกูเจอมาแล้วให้เองแพงเองเสียใจ เสียใจแต่ก็ซื้อเพราะมักเล่นเป็นเป็นผู้มักเล่นค่ะเป็นคนชอบเล่น ยามไม่มีก็เล่นห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยพอมีแล้วก็ใส่ตัวละหมื่นไปโลด วิ่งฮอดตัวละแสนพุน่ะ ไปตามมึงตู่สิคะแม่นนะอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นไลฟ์สดนี้หนึ่งขออนุญาตเก็บเอาไว้ไม่ลบเพื่อให้คนได้เข้ามาดูและเข้ามาฟังใครไม่เข้าใจหนึ่งกราบขออภัยไม่ถูกใจใครหนึ่งกราบขออภัยหนึ่งมีทางแก้ให้คนที่ไม่ถูกใจกับสิ่งที่หนึ่งทำคือหนึ่ง เลิกติดตามสองออกจากเพจออกจากกลุ่มเลิกติดตามหนึ่งแล้วไปตามท่านอื่นแล้วก็บล็อกเลยทุกอย่างที่มันมีหนึ่งบล็อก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 ไปทุกอย่างบล็อกไม่ได้ทักมาเดี๋ยวเราจะทำการบล็อกให้นะคะ ส่วนใครที่เห็นด้วยใครที่โอเคใครที่ประสงค์ที่จะตามแนวทางก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์นะคะวันนี้วันนี้อาจจะไลฟ์ช่วงเย็นนะคะก็ ก็ เดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บบ้านก่อนนะคะ เลขที่พี่ส่งมาในกล่องขอบคุณมากๆเลยค่ะจริงๆให้เลขมากไม่มีขอบคุณมากๆนะคะ เออหนึ่งมีเขี้ยวเหมือนหมาเลยอะสองข้างเลย คนด่าเยอะยิ่งดังยิ่งปังโหหนูไม่อยากดังไม่อยากปังเลยค่ะงั้นน่ะ ชอบไม่ยิ้มอะไรขอบคุณนะคะหนูเป็นคนอยากถูกหวยไปเอาเงินไปใช้หนี้ให้หมดแม่ อย่างลุงเราไม่ชอบเขาขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณแม่สุภาพรนะคะ ขอบคุณแม่สุภาพรนะคะ อ่ะเนาะ ส่วนเรื่องส่วนตัวส่วนตัวนะย้ำว่าเรื่องส่วนตัวหนึ่งจะเย็ดกับใครเอากับใครไปไหนทำอะไรอะไรยังไง ขอใช้คำว่าไม่เสือกนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว นะคะจะมีผัวกี่คน จะซื้อผู้ชายกินไหม ผัวจะหล่อไหมผัวจะรวยหรือเปล่าหรือจะมีคบทอมหรือจะคบผู้หญิงอันนี้ไม่เสือกนะคะเรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัวนะคะสี่ใบเจ็ดร้อยก็ฟาดไปแล้วค่ะแม่อันนี้เรื่องจริง หมอดูคู่หมอดาวเดาเก่งพนุยขี้เก่งเอาจริงๆจริงๆหนูมีเขี้ยว เหมือนหมา มีเขี้ยวอยู่สู้ๆแล้วขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ พูดจากใจจริงค่ะ แล้วก็ จะไม่พูดแล้วจะจบที่ไลฟ์นี้ไลฟ์สุดท้ายไม่ว่าใครจะดราม่าอะไรก็ตามเราจะไม่กลับมาพูดเรื่องนี้แล้วโอเคนะคะหนึ่งกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆสำหรับกำลังใจกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆสำหรับความเมตตาที่ยังมีให้กันใครที่ยังรักยังตามหนูอยู่หนูกราบขอบพระคุณนะคะส่วนใครที่เกลียดหนูไปแล้วไม่เป็นไรเลยค่ะสวัสดีพี่อ้อด้วยค่ะส่วนใครที่เกลียดหนูไปแล้วไม่ชอบหนูไปแล้วไม่เป็นไรเลยค่ะคนเรามีสิทธิ์จะรักและคนเราก็มีสิทธิ์จะเกลียดมีสิทธิ์จะติติงคนอื่นเช่นเดียวกันแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในเมื่อชีวิตของคุณอาจจะยังไม่ได้ดีมากเท่าหนูหรือคุณอาจจะยังไม่ได้ อยากจะล้างหน้าสดโชว์จังเลยมีเขี้ยวด้วยครับสวัสดีน้องตาลค่ะเขี้ยวสวยเนี่ยมีเขี้ยวอย่าใส่ใจเลยค่ะขอบคุณค่ะ เลิกไม่ได้รักไปแล้วขอบคุณนะคะไม่เสียนะคะใช่ก็คือจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราก็แค่บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรานะไม่เสือกนะพอพี่เย็ดกับใครหนูไม่เคยไปยุ่งเลยพี่เย็ดกับผัวพี่ท่าไหนผัวพี่มีเมียน้อยหรือเมียพี่ไปมีชู้หนูไม่ยุ่งเลยหนูไม่เสือกเรื่องใครเลย เหตุผลที่ประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ไม่เสือกเรื่องชาวบ้านค่ะเลยมีความสุขถึงทุกวันนี้ใช้ชีวิต happy มีความสุขไม่เคยเสือกเรื่องใครมีแต่คนมาเสือกเรื่องหนู ไลฟ์ให้บูชาเพจนี้นะคะเดี๋ยวหนึ่งกลับมาไลฟ์น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะคะหนึ่งต่อผมนะคะ ต่อผมตอนแรกต่อมาแล้วช่อมันใหญ่มากหนึ่งก็เลยไปแก้ใหม่มาเมื่อวานนี้นะคะ ไปแก้มาให้ช่อมันเล็กลงนะคะมันก็เลยดูแบบดูเนียนขึ้นนะคะจริงๆแล้วผมสั้นนะผมจริงแค่นี้เองนะคะผมจริงประมาณนี้เนี่ยผมจริงประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปต่อมาให้มันยาวนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมาไลฟ์ตอนเย็นนะคะแม่จินตนาหงขาวหนูมาไลฟ์ตอนเย็นนะขอบคุณนะคะ เอาสิ่งที่อยากได้เขี้ยว <laughs> อยากได้เขี้ยว หนูไม่ใช่คนดีนะคะ หนูไม่ใช่คนดีแต่หนูก็ไม่ใช่คนเหี้ยที่คบไม่ได้ ไม่ใช่ค่ะเพราะไม่งั้นหนูไม่มีเพื่อนเยอะขนาดนี้ หนูไม่ใช่คนดีแต่หนูไม่ใช่คนเหี้ยที่ถึงขั้นคบไม่ได้ อ่ะหนูปิดไลฟ์แล้วนะกราบขอบพระคุณมากๆใครรอ ซี เอฟ สินค้าเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะขอบพระคุณมากค่ะ